สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะฮะ ได้ไฟฉายมาใหม่นะฮะจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะ Olight ครับ i3 EOS นะครับ ก็เล็กกระทัดรัดนะครับ อันนี้เทียบกับถ่าน 3A นะฮะ AAA ก็ประมาณนี้นะเป็นพวงกุญแจได้สบายเลยนะ ดูภายนอกไปก่อนนะ อันนี้เป็นฐานที่ <coughs> มาด้วยกันกับตัวไฟฉายนะครับ ส่วน 2 ตัวนี้เป็นฐานแบรนด์จีนทั่วไปนะครับวันนี้ผมเอามาทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ มีการใช้งานมาแล้ว นะ เดี๋ยวมา ทดสอบตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ง่ายมากๆ เปิดครับ ใส่เข้าไป สวิตช์ปุ่มเปิดปิดนี้ไม่มีนะฮะ เขาจะใช้วิธีการหมุนนะหมุนให้ชิดครับเนี่ยตัวเนี้ยให้มันชิด ครับ สว่าง ถ้าเกิดว่าจะปิดนะฮะก็ หมุนครับ หมุนคืนมา แล้วเขาก็จะปิด อันนี้ เปิดครับ สว่างดูนะครับ ค่อนข้างแรงมากๆนะฮะ เดี๋ยวลองถ่าน แบรนด์จีนทั่วไปดูนะฮะ ยี่ห้ออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เหมือนเดิมครับ หมุนเข้าไป แล้วก็ เปิดสวิตช์ความสว่างก็จะ น้อยลงมานะครับ ตามคุณภาพของถ่านนะฮะ เดี๋ยวลองอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ หมุนเข้าไป ครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะฮะ สูสีกันครับกับก้อนนี้นะฮะ เดี๋ยวลองก้อนนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอ้อันนี้แรงมากๆนะเหมาะสำหรับนะฮะเป็นพวงกุญแจกลางค่ำกลางคืนนะอยู่ในรถ เผื่อได้ส่อง บริเวณรอบๆรถหรือสายช่างนะฮะก็ สามารถ เอาไปส่องได้ที่แคบๆได้ นะครับส่องดูห้องเครื่องส่องดูใต้ท้องรถ นะครับ ก็สามารถส่องได้เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไปทดสอบกันว่า ถ้าส่องในที่กว้างๆนะครับ มันจะส่องได้ไกลขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ มาครับ มาทดสอบไฟฉายกันนะ ผมก็ ตัวนี้ครับ ตัวเดิมอันนี้ใช้ถ่านที่มากับมันเองเลยนะฮะ ผมอยู่ที่ระยะ 11 เมตรครับ 11 เมตร ดูนะครับ ยังไปต่อได้อีกนะฮะ นี่คือ ระยะ 11 เมตรครับ สายผมสุดที่ตรงนี้นะฮะ11 เมตร เกินพอครับแค่นี้ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ สว่าง ดูลำแสงครับ ตัวเล็กๆน่ารัก พกพาสะดวกน้ำหนัก ถือว่าโอเคนะครับ ไม่หนักนะ ก็น้ำหนักประมาณถ่าน 3A แหละครับ เพิ่มนิดหน่อยตัว ไฟฉายน่าจะเป็นพวกอลูมิเนียม นะครับ ก็ ค่อนข้างเบา เดี๋ยว จะให้ ดูแสงที่ใช้ถ่านแบรนด์จีนทั่วไปนะครับ ไปดูกันครับ เหมือนเดิมครับ เจ้าไฟฉายตัวเดิม แต่ว่าเปลี่ยนถ่านนะ อันนี้คือจาก แบรนด์จีนทั่วไปนะฮะ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่า แรงนะ แต่สองที่ใกล้ๆระยะใกล้ๆก็ถือว่าโอเคได้อยู่นะอาจจะเป็นเพราะว่าถ่านของผม มันอ่อนด้วยนะครับ ผมไม่ได้ซื้อถ่านใหม่ นะครับ ก็เป็นถ่านที่ใช้แล้วนะครับ ก็ไปถอดมาจากรีโมท นะ ถ้าเกิดว่าเป็นถ่านพวก ที่มี คุณภาพดีกว่านี้ก็แสงอาจจะ สูงกว่านี้แรงกว่านี้ได้นะ ก็จบ ไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบนะการรีวิวแสงเจ้า Olight i3e นะฮะ ก็เป็นไฟฉายที่ เล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับทำเป็นพวงกุญแจนะฮะ ไปไหนมาไหนพกตัวนี้ไว้กลางค่ำกลางคืนก็อุ่นใจนะครับ เอาไว้ส่องนั่นส่องนี่ไม่จำเป็นต้องเปิดแฟลชโทรศัพท์นะครับตัวนี้น่าจะแรงกว่าแฟลชมากๆเลยนะฮะ พกติดรถไว้ไม่เสียหายครับ ขอบคุณครับ